แล้วน้องสาวว่าข่อยลักเงินว่าข่อยบ่ได้ลักข่อยว่าเห็นดุนตีนมานอนเขาอ่ะ มาตัวข่อยเฮาว่าจ้าข่อยว่าเขาก็มาแบบพากระเป๋ามาว่าจ้าไอ้นายว่าอยู่ผังเมื่อไปเมื่อน้อยไปไปเมื่อ
บ่
หน่อยไปต่อไปจูเห็นลงว่าอีกมาหาทหารเด้มาเว้ากันหัวว่ารถกูว่า
เออ
ว่าโลดว่าติว่าหลักเงินคำว่าอีนี่หูตาเฒ่าอยู่พังกันลาคนเราว่ามีหยังเราอ่ะ
ทหารน่ะมาค้นโตเจ้าเลย
มาคนโตเราบ่มีเราบ่มีเราบ่มีเงินตะกีบเราบ่มีเราก็เต็งไม่เคยหลักเต็งว่ะว่านอนก็น้อยกูก็ต้องนอน3
ปาดตะ โดย
คืนแหละไปหากันมา
เออ
วัน
เสียใจบ่หมู่เว้าในนี้ใช่
นี่ โอ้ไปโอ้ดีใจบ่ป้าทุกคนย่างมากับลูกข่อยกับตัว
บ่ได้ บ่ได้ให้บ่ได้ฮ้อง กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทศตอนแลงๆพี่น้องเอ๋ย ปาเนาะ มาตอนแลงๆอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องพอดีบาเทศหากมาแต่พระธาตุโพนพี่น้องเอ๋ยประกาศไหว้ขอพร จากพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะก็เลย มาแวะเข้ามาหาทางน้องแดงเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เออฮะโอ้ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดฟืนไฟเลาได้แล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ย บ่ได้เห็นนั่งกระเจาะอยู่เนาะ ตะคือโศกเศร้าเหงาหงอยแท้นี่เบิ่งไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เออฮะ สบายดี เลยมีหยังติดหยังในคอน่ะ
เจ็บคอ
เจ็บคอบ่ เจ็บแฮงบ่
<laughs> ก็บ่ได้ให้มาได้
เป็นจั่งใด คันบ่
บ่แบบจะมันเป็นอะไร
เออ ห่วยต้มน้ำร้อนเทลงใส่แล้ว
มันเทบ่ได้แล้ว
<laughs> กินน้ำร้อนเอา
บ่นะ
ฮะเอากินน้ำอุ่นเลย
ก็ได้เอากิน <laughs> เอากินเอาอุ่น
บ่กินบ่บ่ได้กินบ่
เอากินแต่น้ำมะนาวแหละ
เออบีบมะนาวกับใส่กับหยังเกลือเออแม่นแล้ว
เกลือ เฮายังบ่เซาอยู่เลย
เป็นแต่โดนแล้ว
ไปแต่คืนนี่
<laughs> บ่ เจ้าร้องเพลงหลายจ้ะ
บ่
อาจจะเพราะร้องเพลงดังแบบเจ็บคอเหรอบ่แม่นติ
บ่
เออเห็นเพิ่นติดคอเบิ่งเนาะเงียนเนาะ นะยังบ่เซา บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำมื้อนี้บ่
บ่ได้ไป
เออเสียงแหบเนาะ
โดย
บ่ได้มีอาการเจ็บหัวเจ็บหยังนำบ่
บ่มีแต่เจ็บแต่คอ
ยังว่าจะว่าไข้
บ่
ซั่นก็กินเย็นหลายน่ะ
โอ้ย
ฮะ
เออ
กินน้ำปั่นมาจ๊ะ
เออบ่ได้กิน
บ่
อันก็ยังมันเป็นบัดเดียว
เออ เออ
เออ
<laughs> จนลงเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เสียงแหบพี่น้องเอ้ย กินยงกินยาอยู่บ่ซองแดง
มันบ่มียา
บ่มียา อืม บ่ได้ไอบ่ได้หยังนำบ่
บ่มีแต่เจ็บ
บ่ ข้อยมีอยู่ยาในรถจักหน่อยสิเอาให้กินได้อยู่บ่ยา
<laughs>
ยาเป็นเม็ดนี่นะ
กินได้
ยาขมๆนี่ได้กินได้บ่
<laughs>
ฮะ
กินได้
ได้บ่บ่แม่นว่าเอาให้แล้วสิเอาไปทิ่มเดะ
ได้ บ่กิน
บ่
ถ้าชักแล้วบ่ได้
เออ บ่ ถ้าซักนำบ่ได้ติ
ย้าน
เออเอ๊ะอยู่รถหาเบิ่งสิไปเอามาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ตะ บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงออกมาที่ก็ บ่เซานะเป็นหวัดก็แต่สิได้สิยาเลยตั้งแต่เดือนที่แล้วพี่น้องยังบ่เซากินยาก็บ่เซา บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง ยาที่ประเทศกินบ่เบิด กินก็มันบ่ดีพี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาให้ทางน้องแดง ให้น้องแดงเพิ่นเอาไปกินลองเบิ่งบางทีถูก เด้นี่น้องแดง
ยา
ยาตัวที่ว่าเขาให้อันแม่จอนกินมานั่นแหละ
<laughs>
เขาบ่เบื่อจะดอกเอา <laughs> เช้าเช้าแลงเด้อ
โดย
เช้า
แรง
เที่ยงแลง
ป้า
ฮะ อ้ายกินข้าวยาแล้วก็กินนี่อย่างละเม็ด โอ้หันมาทางนางเอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยว้าโหยุ่งตุงเนาะ
ตอนเช้าตอนแลงตอนเพล
เอาสบายดีไหมจอน
สบายดี
เด้
กินและเช้าได้ให้หมองที่ไหน
อ เออเฮาบอกเจ้ามื้อนั้นนั่นใดก็แม่จอนกินเช้าเที่ยงแลงบ่
ตอนเพลก็กิน
โดย
แม่นบ่
เฮาบ่ได้เฮาไปโรงเรียนเฮาก็บ่ได้เรียนกินแหละ
โดย หรือเช้าเลย
บ่เช้าเลยติ
เฮาก็อยาก
เบิด
โดย
นอนแหละเฮ้ย
เลยบ่น่ะ
บ่เลยแล้ว
เบิดเลยเออ
มันกิน
นี่เจ้ากินรสมื้อแลงนี่
โดย
กินข้าวยาแล้วกินนี่
กินตัวนี้บ่
กินอย่างละเม็ด อันนี้เม็ดหนึ่งอันนี้ก็เม็ดหนึ่งกินคู่กัน
<laughs> ป้า
เช้าเที่ยงแลงหลังอาหาร
ไม่แค่จานะได้
บ่
ป้า
โชว์ฮะเอาช่วยมาทักจาได้ที่บ่เช้ากะ
บ่ เออเอาแพทย์มาซักยาให้ได้เนาะ
ซ้ำนี่นะเฮาบ่กิน
กินแล้วข้าวนะ
เฮ้ยเฮาบ่กินเอาถิ่มแต่หึงแล้ว
ยัง
บ่น้องแดง
ยัง
ยังกินข้าวเด้อจึงกินเด้อ
มันบ่มีของกินเจียบจ้ะ
บ่เขาก็บายเกลือแล้ว
ว่า
ฮุบเกลือโมะใส่ปั้นข้าวแล้วบายเลย
บ่กิน
บ่กินดิเออ เออ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อเนาะ งามเซาะใสของเก่าพี่น้อย หน้าใสปะล่อย สปานผู้สาวส่ำน้อย
บ่ไปอาบน้ำ
ขนาดยังบ่อาบน้ำยังงามปานนี้ ขนาดอาบน้ำสิงามปานใด
โดย
<laughs> คือมื้อนั้นคือเห็นไปหาเฮาบ่บัดน่ะ
โดย
ได้ยินเขาเล่าให้ฟังดอก
โดย
เออจะไปยังบ่น่ะ
เอา ไปแล้ว
ไปนี่แหล้วไปยังไปนี่แหล้ว
ไปนี้
ไปมังโคกเลย
ไปฮ่องกง
เฮาเอานะ
โดย
มีเวียกบ่
เฮานะ
เอามือเวียกเอาไปเนี่ยว่าพวกเขาว่าไม่บีไปหาข่อยไปกินไปว่าเพิ่นน้องสาวว่าข่อยลักเงินว่าข่อยไปลักข่อยว่าเห็นดุนตีนมันนอนเขาอ่ะ มาตัวข่อยเฮาว่าจ้าข่อยว่า
บ่
เออเพราะว่าหาคนหาคนบ่เล่นบ่ได้หยังเรามีหยังเราอ่ะ
ป้า แม่งอันเขาเจ้าว่าเจ้าลักเงิน
เออข่อยพูดข่อยอยู่เขาแน่ๆชาติพุ่น
บ่
โดย
เออ
ไม่มีว่าข่อยบ่หลักเงินหลักคำบ่ข่อยไปลักวันก็หาคนบ่มีหยังเราอ่ะ
ไผเป็น ไผเป็นผู้ว่าเจ้านะแม่
น้องสาวเพิ่น
เออ
ข่อยไปอยู่ในเฮือนข่อยไปพูก
บ่
ข่อยไปหาเลาะข่อยเป็นคนข่อยแย่ชาติพูก
บ่ เออๆๆหาเราก็ได้ยินอยู่อันผู้นั้น
มาบาดนี้
อันนั้น หยังนะลืมแล้วเมื่อกี้นี่แต่เป็นน้องมินตานะ
ไป
เพราะว่า แม่จรลักเงินเขาว่ะ เจ้าน่ะบ่ได้เอาติ
ไปเอาบาดมาหาคนแล้วบ่เอาหยังเรามีเราอ่ะแต่ไม่มีไปใช้บุในตีมานอนเห็นแล้วเงินน่ะเราอ่ะ
เออ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เออ เจ้านั่นไปกินดองใช่บ่มื้อนั้นน่ะไปหยัง
เออไปกินดองกินฮีดน้องสาวเพิ่นมาหาให้กินอีจูอ่ะ
แม่
เออ
อืม
ได้กู
เฮาเว้ากันเลยนะ มีวี มีอ่ะนั่นเฮาว่าวีเอ้ยเฮาอ่ะ
โดย
โตสิโตหาเรื่องเต็งมาได้ว่าเต็งว่ามันจะหลักเงินหลักคำเต็งว่ะ
อันแม่ วิก็เว้าว่าเจ้ารักบ่เว้าคือกันบ่
บ่เราไปวักแล้วมันสิเคยสิเราอ่ะน้องสาวจู่ใช้แซนเห็นแล้วในตีบ่นอน
เออ เออๆเออ เงินเท่าใดแม่จอน
เงิน200 บาท
โอ้200 บาทเนอะ
อืม
นึกว่าระวังลายเลยนะ
เพิ่นมาแต่เพิ่นแต่มาแต่ชิโน
เออ
อืม มาแต่นู่นเขาก็ไปเข้าห้องดอกหาวกัดคนบงลงมาลิ้นเลย
เออๆๆอันเงินนั้นมื้อนั้นน่ะไปกินดองเพิ่นน่ะใช่บ่
อืม เออกินดองเพิ่น
กินดองเพิ่นแล้วบัดนี้
แล้วก็แม่เว้าบ่ได้ผูกแขนน่ะอื่นน่ะขางัวว่าขางัวกินฮีดน้องเช้ายุงเทพพุ่น
เออ
เขาก็มาแบบพากระเป๋ามาจ้าไอ้นายว่าอยู่ผังเมื่อไปเมื่อหน่อยไปไปเมื่อ
บ่
หน่อยไปต่อไปจูเห็นลงว่าอีกหัวเพิ่นมาหาทหารเด้มาเว้ากันหัวว่าโลดกูว่า
อื ม เออๆ
ว่าโลดว่าเต็งว่าหลักเงินคำว่าอีหูตาเฒ่าอยู่ผังนั่นเวลาคนเราบ่มีหยังเราอ่ะ
<chuckles> เออตำ
เราบ่มีเราอ่ะ
บ่ทหารน่ะมาค้นโตเจ้าเลย
มาคนโตเราบ่มีเราบ่มีเราบ่มีเงินตะกีบเราบ่มีเราอ่ะเจ้าเฮาเก่าแต่ว่าน้องแต่วันที่บ้านข่อยอยู่บ่ปีก็บ่เคยหลักซ้ำนี่เฮาอ่ะ
ป๊าดโต เออๆๆ เออ
ทหารดแม่นแล้วหน่อยเออว่ะ
ๆโดย ใช้ร้ายกันโพดเนาะ
ใช่ได้พวกเขาต้องเช้าไม่วีว่ะ
โดย
เขาก็จ้า
ชื่อได้น่ะแม่จอน
น้องสาวคนจุงเทพจูงเทพพุ่นแล้วนะไม่วี มาเฮ็ดกินฮีด
เอามาเอามาพายกันเด้อ
กินฮีดนี่แล้ว
เออ
กินเช้าอยู่กรุงเทพพุ่น
เออๆๆ
น้องสาวว่าฉันไล่จะเฮาว่ะ
เออๆ
เฮาจ้าแม่เฮาว่ะ
เออ
เงินคำมันไม่มีได้เตงว่ะ
เออ
อืม เลยนายฝากเมื่อโลดหน่อยเมื่อโลดมาหาประเทศเมื่อโลดว่ะ
เออๆๆ
เมื่อบาทนี่ไปจูกินฮีดยังว่ะเต็งเบาก็ไม่วีว่ะโคตรดอกไม่วีเอ้ยว่าชาวตูนี่ว่ะ
เออ เออ
มาช่วงเต็งหลักเงินคำโคตรดอกเต็งว่ามากันกับมากันกับมากันดอกกระบอกตีเต็งว่ะ
โดย
โคตรดอกว่ะเต็งเบ้าชีแล้ว
สิเท่เพิ่นนะบ่เป็นผู้มาหาเจ้าไปกินฮีตนะเพิ่นแหล้วเนาะ
คนนี่แหละหาแม่ก็โทรมาแต่ผูกอืม
เออ บัดเราไปบัด
เอาไปเอามาพายกันเด้อ
มาหาเรื่องเช้าแบบนี้เนาะ
มาเรื่องจะหาวเมื่อบาทนี่จ้าได้หาวว่ะ
เออ
เอาแล้วก็เอาให้
โดย
แบบนี้มันชื่อกันเนาะหาว่าเว้าที่แล้ว
เออ เฮ็ดกันโพดพี่น้องเอ้ย
เทกันโพดเนาะหาว่าแล้วผู้เฒ่าผู้เราอยู่เฒ่าเราผู้นั่งเคียงกันแล้วห้าคนแล้วบ่มีแล้วว่าบ่มีเราว่ามีเงินมีคำนะเราอ่ะ
บ่แล้ว เออ
บ่มีเราอ่ะถ้าเก่าบ่เคยรักหาว่า
ของแนวเราบ่ได้เอาเนาะ
เขา คนนี้เขาไปเอาว่ะแทบเห็นตีบ่นอนน่ะ
โดย เออ
เขาสั่นเขาแน่เขาว่ะ โตเฮ็ดได้โตว่าโตเป็นโทษเขาบ่พูดว่า
เออ
แล้วเงินก็เห็นเบิดแล้วว่ะ
บ่แล้ว บ่แล้วอันเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดได้ซะแม่จอน
เฮ็ดได้ได
บ่ปากบ่
เพิ่นก็บ่ปากแล้วบ่เห็นแล้วบ่ปาก
เอออ้าวเจ้าคือบ่เอาเรื่องคืนเลย
ว่าเรื่องคืนข่อย เขาไปจ้าน
<laughs> เออๆ
หาว่าย่างว่าชูวันนุโคกหาว่าจิจ้าเตงว่ะ
เออ อืม
โตเฮ็ดไปนี่โตไปชื่อกันได้เตงบีเอ้ยว่ะโตบอกแม่โตบอกอ่ะ
เออ เออ
โตเป็นอาโตได้เตงว่ะเออจะมาเรื่องใส่เตง
โดย
ก็เตงไม่เคยหลักเตงว่ะวันนอนวันน้อยผมก็ต้องนอน3
โดย
คืนแหละไปหากันมา
เออ
วันนี่
โดย
เออ วันนี่เขาให้เขาก็ผูกแขน
เออๆโดย
20,000 อืม
เราเชื่ออยู่เจ้าน่ะบ่รักดอกเจ้าน่ะเราเบิ่งก็รู้
โดย
เบิ่งคนก็รู้พี่น้องเอ้ยเลาอันนี้ เป็นคนสัตย์ซื่อดอกคนตรงๆแต่บัดนี้
โดย
อันนั้นแล้วแล้วแล้วบ่ซะบัดนี้เพิ่นบ่ได้นั่นบ่บ่ได้นั่นต่อบ่อย่าว่า
ไม่ต่อนะเพิ่นไปมาไกลเลยค่ะก็ให้เพิ่นไม่มาไกลเลย
อย่าว่าสิแบบ อย่าว่าเว้าความเว้าหยังกันหั้นนะบ่ได้เว้าอย่าว่าเว้าความเว้าหยังบ่ได้เว้าบ่
ไม่บีนะ ฮะ บ่ได้ว่าเฉยอยู่
เอ อเจ้าก็บ่หมายคืนเนาะคะแนวเพิ่นนั่น หาว่าเจ้าเป็นขโมยอิหยัง
บ่
หมายคืน
ไม่เว้า
นั่นแหละ
เฉยอยู่
เออแล้วแล้วก็แล้วเนาะ
แล้วก็แล้วไปเฮาจ้าเขาก็โพดดอกเพิ่นว่าด่าผมว่าแต่เต็งไข่พร้อมเห็นหน้าเต็งว่ะ
บ่อยากมีเรื่องมีราว ฮะ
เห็นนี่ มีวิ
ไข้
ไข่เห็นอีแดงเว้าว่าแม่มึงมาใช่แล้วก็จะเถียงแล้วสิมาใกล้ว่าแล้วเขียดเจ้าว่ะ
เออ
นั่นแล้วว่ามาไปผ่านมาก็บ่ถือกันเต็งว่าไข่ไป
โดย
เบิ่งเต็งว่าให้สิ
โดย
อือ แต่วันนี้นางวันนังกูข่อยก็นั่งเฮ็ดกินบ่นั่นคัน คุณข่อยนั่งกระเป๋าน้ำปลาของใครอีแม่ข่อยว่า
โดย
โห
เสียใจบ่หมู่เว้าแนวนี้ใช่
โอ้ข่อยโอ้ใจบ่ป้าคนย่างมากับลูกข่อยกับตูม
บ่ได้ บ่ได้ไห้บ่ได้ร้องบ่แม่จอน
บ่
เห็นว่า
ไม่เขาก็เพิ่นก็ว่า เห็นแต่ปากว่าโอ้ข่อยไม่เข้าจักเทื่อข่อยว่า
เออ บัดนี้ มื้อเจ้าไปหาเราผัดบ่เจอมื้อนั้นเนาะ
โดย
บ่เจอผัด ได้สิจะมาได้ซะบัดเลย
มาอันนี้ชายมาส่ง
สาวหยัง
เจ้าอุ่นเด้ผู้ใกล้ข้างเพียนเด้
เออเพิ่นเอารถใหญ่มาส่งบ่
ขี่รถจักรมาแล้ว
รถจักรเออรถจักรเออเออๆ
ผู้ว่ามากี่ที่ละมาเด้อผู้ว่า
บ่
โดย
เออ แล้วบ่ต้องไปใกล้บัดนี้เด้อ
โดย
สิได้ไปผัด ว่าสิไป ด้วยแสดงความยินดีเนาะ
โดย
บัดสุดท้ายถูกหมู่ใส่ร้ายพี่น้องเอ้ย
โดยแม่เพิ่นแล้วโทรมาแต่วันโคกคุณ
อืม
โทรมาแต่วันโคก แม่เจ้าบ่เมื่อเจ้าเฮ็ดกินให้จู่ว่าก็ไปบีเฮาอ่ะ เขาก็เมื่อที่เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดมันซี่ดอกมาบีเอ้ยเต็งว่ะมันไว้ดีเนาะเงินกับผู้ไว้บ่น้อยผมก็จะกล้าเข้าว่ะถ้าก็อยู่นอกพี่อุ่นอยู่อุ่นอยู่
โดย อืม อืม ส่ำเงิน200บาทเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดซี่ก็เสียใจกันดอกแต่ก็ไปมันกันก็ต้องเปิ้งกันนะวะแต่บอกอยู่
เออๆๆโดย
โพดดอกเต็งว่ะ
แต่ทางที่ไปนำกันเพราะไปย่างไปนำกันบ่มื้อนั้นน่ะ
ไปอยากไปกัน
เออบัด
อยากไปเขาก็ไปอยู่ในเฮือนดอก
เออๆๆ
มีแต่มหาดและเข่าหอมีแต่มหาดและอยู่ในผู้คนอยู่นอกคือ คอยก็ไปอยู่ในเที่ยงคอยไปเนี่ยชาติแล้วช่วยลูกช่วยป้าแล้ว
เออ เออ
เอ้ยน้องคนนี้แล้ว
เออๆๆ
คอยก็ไปกินข้าวอยู่พูน
บ่
เขาแต่งปลาข้าวให้กิน
เออ โมโหแล้วบ่เนาะ
โดย
เขายังบ่ได้เฮ็ดผิดหยังพี่น้องเอ้ย ถึงขั้นเอาทหารตำรวจมาค้นอีกโอ้โธ่
ว่าไปเอาลุงคนมาค้นว่าลุงผู้คนก่อนแล้วว่า
เออๆๆ
บ่มีหยังแล้วว่ะช่างก็บ่มีว่ะเงินตัวก็บ่มีแล้วมีเงินแสนนึงว่ะเออว่ะ
อืม โดย โดย
มันช้อนนึงก็บ่เป็นหยังแล้วว่ะ
เออๆ
ลุงว่าหาฉันมึงดูมันนอนหันว่ะ
เออ
เห็นเลยลุงเอ้ยเงินน่ะว่ะตัวลุงสาบไปเฮ็ดได้
คัน ไผบ่แม่นจอนไผสิเป็นผู้สั่นนะไผเป็นผู้เห็นก่อนจ้ะ
ฮะ ฮะ
ไผเป็นผู้เห็นก่อนเงินน่ะตอนหาน่ะ
โอ้ยน้องคนนี่แล้ว
เออ
น้องผู้อยู่ใกล้เด้ไปสั่นเบิ่ง
บ่ แม่นเจ้าสั่นบ่
บ่
เออคันเจ้าสั่นน่ะแฮ่งบ่แฮ่งเขาสิว่าเจ้าลักแหล้วเนาะเขาสิว่าเจ้าเชื่องไว้แหละก็สั่นโลดแหละ
โดย ไปหาว่า หาว่าอยู่ต่อไปหาอยู่บ่ได้หาว่าเมื่อก่อนเด้อเต็งว่ะ
เออ โดย
นายเอาไปโลดไปหาประเทศโลดประเทศมันอยู่เฮือนนี่แหละว่ะเห็นเขาสั่งถาม ประเทศแล้วโทรหาประเทศบ่ติดบาดนี้
บ่
เออเฮ็ดได้เด้ว่ากูสินอนทางใดได้ค่ำได้ว่ะ
<laughs> จักโมงอะประมาณจักโมงเหรอทราบบ่นี่
ซ้ำนี้แล้ว
เออ เจ้าไปแต่เช้าอีหลีซะ
โดย
บ่ แต่บัดนี้ไปกับน้องตูม
โดย
น้องตูมแล้วก็อันนี้ แม่วิ
ลูก โดยลูกผลสามคนลูกผมก็ไปยั่วๆ
เออ เออๆๆเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่เงินข่อยเสียหนึ่งเสียแสนหนึ่งคนต้องไม่เห็นคนไม่ได้เว้าหยังเลย
เออ เสียแล้วก็เสียเนาะ
เสียก็เสียก็ไปว่าหยังก็ไปหายไผ
โดย
เงินข่อยกับปานหันแล้ว ปานนอกแล้วเงินข่อยนับเบิ่ง
บ่
เบิ่งแสนหนึ่ง
จะพาไปไส
ป้าในนอกมาแล้ว
เพื่อนไผ
ก็ ในเฮือนแม่ข่อยแล้ว
เออมื้อกินเฮ็ดนะ
เฮ้ย โดย
เหี้ยบ่มันของเจ้าอะ
เงินข่อยเสียแสนหนึ่งบ่เห็นเลย
เสียมื้อเดียวกันเลย
เงินข่อยแยกไปต่างหากแล้วมันเสียแสนหนึ่งเงินข่อยบ่เห็นว่ะไปเหาะมาฮอดพอถึง
เออ
มาฮอดเฮือนเจ้าแล้วเงินข่อยนับเบิ่ง
เออๆๆ
เงินกูไปใช้วะเงินอุ้ย กูเห็นแสนหนึ่งว่ะ
เออ ประเทศนับไว้อยู่ติ
เขาก็ นับไว้อยู่ว่าไว้ช่วยดอกเขาก็เบิดแล้ว
เออ เออ
อืม โอ้เต็งว่าเงินกูเสียแสนนึงว่ะ
เออ
กลัวคนใช้มีแล้วมีแล้วคนกลัวไปเถียงกับเงิน
เออเจ้าปะไว้เห็นบ่
เอาป้าไว้แล้วก็เสื้อผ้าข่อยเด้ป้าอย่านอกเขาก็ไปเฮ็ดเวียกให้แล้ว
เออ บ่ เดี๋ยวปะไว้แม่บัดนี้ อันพายไว้ บ่พายไว้ก็เหน็บใส่ข้างในพี่แบบซี้
โดย เก่าข่อยไม่เคยปะว่ะเก่าข่อยก็พายไปนำอยู่ว่ะข่อย
เงิน เงินน่ะไผสิปะคนเอาแหล้ว
ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ข่อยไป
ก็ญ้อนก็ญ้อนเอาความไว้ใจนี่แหละเนาะจั่งปะเนาะ
โดย โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยถูกใส่ร้ายแล้วก็ได้
โดย
เอ้า
เก่าเฮาก็ไปเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาว่าน้องเป็นจะไล่หมู่
โดย เออ
เฮาก็แบบที่แล้วว่า เฮาว่าเจ้าหน้าว่าแจกพอเจ้าหาจะไปก็ไปหัวเจ้าเด้อมีดีเอ้ยเต็งว่า
<laughs> คนไปหมดซะ
เป็นเฮ็ดแบบนี้น่ะเดี๋ยวไปหัวเจ้าเด้อว่ะ
เออ เออตัดขาดเลยเด้เนาะ
ตัดขาดกันโลดเต็งว่ะ
เออ
ดอกมาหาเต็งว่ะบอกเพิ่นเด้
เออ แต่เพิ่นว่าได้ซะ
ที่ว่าอันใดเพิ่นก็เชยอยู่
บ่ฟังติ เออ
บ่ปากบาดนี้
บ่ต้องไปมันสิเกิดเรื่องอีกบัดนี้
เออ
โทษแบบนี้อีกเดะ
แม่นแล้ว
เขาสิว่าเจ้ารักเจ้าหยังแหละ
แม่น ถึงแบบนี้ ชีวิตจิตใจเขาดอกเฮาอ่ะ
แม่น โดย
ไปกันก็ต้องเบิ่งกันแล้ววะเฮาอ่ะว่ากับเพิ่นน่ะ
เออ เออๆช่างเป็นเนาะ บัดเพิ่นนั่นมานำหลังบ่บัดนี้
แล้วเพิ่นน้องสาวเพิ่นว่าบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นในนั้นไปสั่นผักเคยแล้วเราก็ไปสั่นไว้ได้เงินเห็นแล้วว่าจะตีมันนอน
มื้อ เออๆ เออ
อือ
เจ้าพามือพวดตาโลดบ่เบิ่งบ่ดอกเต็งไว้เองซิดอก
โอ้ย เงินกับเพิ่นน่ะเงินเพิ่นจกมาบัดแซ่ในเห็นในเตียงหันเงินเพิ่นหา
เออ
มันนั่งชุมกันนี่แล้ว
เออ
น้องสาวว่าอยู่แต่เฮารักเฮาอ่ะ
เออ
ก็เขาไปเคยหลักหาว่าบ้านกรุงเขากระเป๋าอยู่กระเป๋าเขาไปหลักก็เงินพวกกับป้าหันเฮียงกันหัน
เออ
เออเขาไปเคยหลัก
โดย
เออ แต่เงินมาเขาต้องผูกข่อยชาวฟันเจ้านี่ข่อยหมู่บ้านนี่เขาผูกแขนให้ข่อย
เออ
เขาเพิ่นเขาเอ้ยน้องข่อยเขาผูกแขนให้ข่อยชาวพันเขาก็ให้กินให้จูผมกินนี่ก็
เออ
กินข้าวกับเบิดวานนี้เขาให้ฮะ
เนาะ
โดย ไปเบิ่งด้วยกับไปดองเขาอีก
เออ
ไปนี่แหละ ต้อง
โดยพี่น้องบ่ หรือว่าคนรู้จัก
โดย แม่บ่กล้าเด้แล้วแผ่นะแล้วป้าเขาเนี่ยแล้วไอ้น้องกันนี่แล้วลูกป้าเขานี่แล้ว
คนรู้จักบ่ เอ อ เออๆ ไปกับ เจ้าก็บ่ล่วงเกินเด้อ
โดย
เดี๋ยวข้อยสิว่าเจ้ารักนั่นนั่นนี่
โดย
มีแต่ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็นั่งอยู่นอกนั่นแหละ
บ่เราให้กินน้ำ เราให้กินน้ำมันเช้าอย่างนั้นเลย
เออเออๆโดย
เพิ่นคอยไปน้ำมันเช้าดอกว่ะ
สิแหละเดี๋ยวเงินค้ำเหี้ยผัดตู้ใส่กันเนาะ
โดย
อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเฮาอ่ะ
โดย อะแล้วแล้วก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็บ่ได้มาเลยเนาะ
มันไปมาเลยแหละแต่เก่าผมมาดู
เออ
ผมไปมากว่าอีแต่ก็
บ่
ไม่บีไข่ว่ะ
เออๆ
ให้บุ้งให้บุ้งว่าจอกบอกบุ้งไป
<laughs> ถือคิง ถือคิงไข่เลยติ
ไข่เลยค่ะ
ถือคิงไข่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> เจ้าก็บ่คิดจะไปจอบบังได้บ่
บ่ไปเมื่อข่อย
<laughs> บ่
แนว ไปน้องคุยว่าเฉยเลยจ้าแล้วเขาก็เมื่ออีก
เออ บ่สนนำหมู่ว่าใช่แหละเนาะ
เขาก็บ่ชน
เออ เราก็อยู่เรือนเราพี่เนาะ
เขาก็อยู่เฮือนเฮา
บ่ต้องไปแคร์พี่น้อย
เวลาเขาจะไปก็ไปหรือน้ำเบื่อข่อยมันจะวางอีกก็ไป
โดย โดย
ไปน้องก็มี
แม่นๆ
เอื้อยข่อยหาน้องช่างเขาอีปอค่ะ
เออ
มันจะวางอ่ะเด้
โดย
มีแต่เอื้อยแล้วเรามีสินแล้วหายอยู่20,000เสือ 30กุละยิบสินนะ
เออ โดย ดีแหละดีแหละ
แล้วก็เอาพัวแล้วเอื้อยกะ
เออ
แล้วก็เล่นซองแล้วเราแตกแล้วก็เอื้อย
โอ้ ได้พี่อ้ายเลยเนาะได้พี่อ้ายเลยเนาะ <laughs> เจ้าเด้ซะ เดือนใดเดือนสองบ่เจ้าก็ พร้อมกันบ่กับเอื้อย
ฟังเบิ้ง
ฟังเบิ่ง
เป็นเดือนใดล่ะฟังเบิ่งอ่ะ
<laughs> รอลุ้นอยู่เดะเดี๋ยวนี้จะเบิ่งเจ้าสาวสิงามส่ำใดหยังวะ สิเก้ากว่าเก้าสินไหมแพเบียงบ่เนาะ
โดย
<laughs> ไผเป็นช่างแต่งหน้าคันว่าสิแต่งนี่
หาใครกลม ไป
อีกลุ่ม
หาเขาแม่ปลมแต่งหน้า
เออจัดหนักจัดเต็มก่อนเด้อ
โดย
เอางามแล้วปากสีแดง <laughs> เกินเกิน <laughs> ใช่ผัวเจ้าไปทางไหนซะ
ว่าแบบ
อยู่วัดพุ่นแหละเนาะ
จะไปได้พาพวกหรือพาพวกก่อนนะ
เอ อเจ้าตลาดพุ่นเจ้าตะเกาเห็นปั่นมาที่ตลาดค่ำมืดซะนี่ยังปั่น
จักแล้ว
รถถีบด้วยซั่นนี่พี่น้อย
เออชาม
จะละไปไปช่างบ่
บอกชื่อใจลูกเด้อพาก่อน
<laughs>
พาพวกก่อนผัวจะพวกใจ
บ่ เออแต่ก็ค่ำซะนี่แม่จอนอัน4-5โมงนี่ยังเห็นอยู่เลยปั่นรถถีบอยู่แถวพุไปเพียงนั้นน่ะ
จักแหละไปละ
บ่
ผมไม่เวียกนะ
<laughs> ขี่รถถีบย่อยๆไผนี่ว่า เบิ่งมันเอ้าพอน้องแดงว่ะโอ้ยเนาะนึกว่าผู้ใด
เลย
เห็นกูเทื่อดอกพี่น้อยบ่ที่อ่านไปถ่ายคลิปนะ แค่ชวนพักบ่บัดนี้
โดย
อ่ะไปๆคนไปค่ำแล้ว อ่าตะ บ่หลายก็เป็นหวัดหายใจก็บ่ออกบัดพี่น้อย
พักแล้ว
หนาวอาบน้ำหนาวไว้เนาะ ครับพี่น้องเอ้ยไก่เคีย
โดยเขาจุดจักทำไมล่ะ
โอ้ ไก่เคียไก่สะแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้นะคะ โอ้นี่ก็ห้าปลูกกันเอาปัวแม่ปลามาให้เลยค่ะ
นี่อะไร เออ
โอ้น้ำพูตัวน้ำเขี่ยเขี่ยเบิดไก่อะ
เออๆๆอาผักนั่นน่ะมาใช้สมัยโจรนะ
ที่พงมันงามหนึ่ง นี่ก็ไก่เขี่ยมันเบิดเลยไก่ค่ะคนมาแต่ผูก
<laughs> เจ้าบ่อ้อม
เบิดเพื่อบุญ
บ่อ้อมตะนางเฮ้ย มันอยากเหี่ยวมันแหละเนาะ
โดย
มันแบบเราบ่ได้เฮ็ดเป็นนานพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดเสียบๆๆไปซื่อ แม่นไปหยังล่ะนี่ ผู้บ่าวบ่
โอ้ยเอาว่าเห็นบ่ได้บ่ได้กินดอกว่าบัวนี่ว่าชายผักว่ะ
<laughs> เออ ต้องเฮ็ดให้คักๆเลย เอ้าหดมีบ่บัวนะ เออ
อยู่กับเราบอกไฟ
น้องแดงนะ
เบิด ได้ขีดเดียว มันคือมาตบตากัน
ขีดเดียว บ่เอ้าบ่ได้แล้วบ่อ่อนไฟนั่นน่ะ
บ่ชื่อใหม่นั่นคือเก่า
ซื้อใหม่คือเก่า บ่ได้ติ
โดย มันบ่ได้
เออมื้อละคืนนักมื้อกันเนาะ โหดพี่น้องเอ้ยไฟเราก็ได้ แต่น้ำเปิดได้ตลอดเนาะไม่จอดเนาะ
โดยน้ำระเบิดได้
เออยามันดอกใส่มีน้ำใส่แล้วก็พอ เนาะ
โดย
ถึงว่าสิบ่ฮู้ก็พี่น้องเอ้ยใต้โคมเอาแหละ <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ หดโลด เออสิ่งเพิ่นนี่ก็เนาะมีแต่โตงามนี่ลายคุ้มค่าอยู่
กินข้าวให้
<laughs> บ่
พอก่อน
เออ <laughs> ผ้าถุงพี่น้องเอ้ย อื
ข้าวให้
ม บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังหรอว่าแม่จอน
เอาก็ ใส่ชื่อนี่ล่ะ
จะใส่ปุ๋ยบ่
ใส่แล้ว
เฉพาะดินจังเขียวนะซะ
ก็ใส่เช้านี่
ยังใส่แล้วก็กินเลยบ่
บ่
ต้องหยุดก่อนได้อย่าไปกินเลย
บ่ได้กินได้
เออ ปุ๋ยนี่เพื่อสิจืดบ่แม่นง่ายเด้
แล้วก็ เดี๋ยวเอาลงมาชู้ของปวด
เจ้าคือบ่ใส่ฝุ่นใส่หยังแบบซั้น
บ่ใส่ขุดมันตาย
มันเค็มโพดบ่
ใส่ปุ๋ยมันตายได้
เอ อ ใส่ปุ๋ยนี่เราบ่อยากให้ใส่ปานใดนะเมื่อเรากินเองเรา มีแต่ใส่ฝุ่นใส่หยังไปนั่นแหละ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยเช้านี่นะบ่ปุ๋ย
เออจะจิ้มใส่เหงามันบ่ น่ะพี่น้องเอ้ย
พวกรัดแล้วก็ไก่เคียหมดเบิดเลย
ผักสลัด
อยู่ที่เฮือนก็ว่าอยู่เทียงก็บ่ได้เบิ่ง
ผักสลัดเพิ่น ผักสลัด ไปอยู่เถียงมานี่
เพิ่นไฟแดงอะเด้
เออ <laughs> เจ้าไปใช้มานี่
ก่อนไปผู้ สามมื้อละค่อยนอนผู้
สามมื้อเลย อ้าตะลืมลูกลืมผัวไปแล้วเนาะ
แล้วค่อยไปแต่ ค่อยไปแต่มื้อเขาก็ต้มผู้
แล้วบัดนี้ติ
แล้วละบาดนี้
มีแต่ ดองมื้ออื่นบ่เจ้าน่ะ
ในดองมือฮือ
บ่ฮืออ้าตะ เต้นบ่รอดเด้ออั่นเมื่อคืนนี่เนาะ
เออ
<laughs>
จังซี่เลยแล้ว
เออสะแจ้งกันปังบ่
คนเมา
อ๋อโตะ <laughs> ของแท้ดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าพี่น้องเรามักม่วนเด้ โอ้ โคจะคุสมัยจอนแตะเก่านี่ โคจะคุ
สี่ไป
สี่บ่แล้วก็ได้คู่หนึ่งติ โอ้ นางเจ้าพญา
ตัดปุ๊บ นี่ได้ตัดไป
แต่มาไผผู้บ่าวบ่ <laughs> ได้ไปจ้ะ คือไวแท้ เมื่อเอาไปใช้อะนะ
เออ
ตาพ่อเฒ่าพุ บ่อ๋อไวดีใช่เนาะ
ขนาดรถไฟฟ้าก็ยังบ่ได้สร้าง
เออเล่นสันจะจวดเลยเนาะ
เจ้าก็กล้ามันบ่กล้าเมือผู้เดียว
ฮะ
บ่กล้าเมือ
เอาไปยัง จ้าน อย่าผู้บ่าวรัดบ่
บ่
ไปใช่
กล้า
บ่กล้า ชัวร์แท้ แต่เก่าได้จ้ะเมื่อตะเวน
แต่เก่าเมือกำทอง
เออเอ้าเจ้าก็เมื่อของตะเวนเอาแหละ
โอ้ย
เก่า
เขาก็ว่าไก่เขียหมดเบิดเลยนี่
<laughs> เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่น้องแดงมันอยู่เฮือนมื้อนี้ ไก่สะนี่
เขาก็ไล่กูมือ
บ่
จักเห็นได้
ปัญญาเราไปโรงเรียนได้สะ
มือจะแย่งขัง
เด้หลังกะสีนี่น่ะ จะไว้ซะ
โอ้นี่ มุ่งอยู่มาขังอยู่
เอออันนี้ก็บ่มีประโยชน์ซะหลังกะสีมันไว้ซะนี่บ่ บอกไว้หยังอันนี้
เราไปโรงเรียนเด้
<laughs> บ่จอด
ฮะ
บอกไว้หยังอันนี้
ยังก็
บอกไว้หยังอันนี้นะ
จักเลยเพิ่นว่าเฮ็ดคอกงัว
<laughs> เนาะ หลังกะสีเก่าแล้วพี่น้องต่อไว้ ลมพัดปลิวไปแล้ว
มุงมาขังนะ
พ่อไปใส่ก็
เออ
ฮะ
เอ้าหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำเลย
ไม่บอก
อ๋อจักแล้วว่าเทพเห็นที่กูบ่
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ พ่อ
คือ <laughs> เสียงก็จะเป็นหวัดนะพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดน้องเด็กยังเจ็บคอ สืบน้ำมูกคือกากๆอยู่พี่น้องเอ้ย ใครแต่บ่เป็นหวัดเนาะน้องแดงเนาะโดย
เป็นว่าได้หายใจยาก
แม่นๆบางทีนี่เป็นหวัดไปหน่อย
มื้ออื่นก็ไปไปโอ้ย
เออ
ไปโรงเรียนเด้
โดย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมวันนี้ก็แวะเข้ามาหาทางแม่จรกับน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดย พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาเทขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้อน้องแดง
สวัสดีบ๊ายบาย
โด ย อาแม่จรสบายดี
สบายดี
โดยมาป้าก่อนเด้อ
เลย
โดย